ชัดเจนครับ หนิงปณิตากด unfollow ig จินจรินสามีแล้ว เป็นคู่รักที่ถูกจับตามองในเรื่องของความสัมพันธ์อยู่ครับสำหรับคู่ของหนิงปณิตาและจินจริน ซึ่งทางฝั่งของหนิงปณิตาเองก็ออกมายอมรับนะครับว่าคู่ของเธอตอนนี้กำลังมีปัญหาอยู่จริง แล้วก็อยู่ในช่วงขั้นตอนของการคุยและเคลียร์กันอยู่นะครับและในช่วงของสัปดาห์ที่ผ่านมาถือว่าเป็นประเด็นที่ร้อนแรงเลยทีเดียว หลังจากที่มีคนแชร์ภาพของหนุ่มจินอยู่ที่สนามบิน กับสาวปริศนาหลังจากที่เดินทางกลับมาจากฮ่องกง และล่าสุดครับทางดาราเดลี่ได้เข้าไปส่องอินสตาแกรมของหนิงปณิตา กลับพบว่าหนิงปณิตาตอนนี้กด unfollow ig ของจินจรินสามีแล้วเรียบร้อยนะครับ ในขณะที่ทางฝั่งของจินจรินเอง ยังคงกดติดตามหนิงปณิตาอยู่เหมือนเดิมครับ ซึ่งทางดาราเดลี่บอกว่าไม่รู้ว่าแบบนี้เรียกว่าเป็นความชัดเจนในความสัมพันธ์ของทั้งคู่แล้วหรือเปล่า อย่างไรก็ตามนะครับ คงจะต้องรอฟังจากปากของหนิงปณิตาอีกครั้ง ซึ่งเธอจะออกมาพูดเรื่องของปัญหาต่างๆ ของครอบครัว ในวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ เมษายนนี้ ผ่านทางรายการคุยแซบโชว์ครับ